พวกพี่ยังกินมาม่าเดิมๆอีกเหรอ
ขอพวกพี่กินด้วยสิ
ดูพี่ดูดูดู น่ากินจังดูดูดูพี่ดูพี่ดู คงไม่มีกินนะสิดูอีกนะดูอีก
อืม อร่อยจังเลยเนาะ
อ้าวพวกพี่ยังกินมาม่าเดิมๆอีกเหรอ
เฮ้ยแชมป์ขอพวกพี่กินด้วยสิ พวกพี่อะเบื่อมาม่าเผ็ดแบบเดิมแล้ว
ไม่ใช่หนูจะเอามาอวดพวกพี่เฉยๆเนี่ยดูสิดูสิมันเป็นขนมเผ็ดนะ
ไหนปิ่นมุกลองเคี้ยวให้น้องเขาดูสิ
ดูพี่ดูดูดูอย่า โอ้โห น่ากินจังพี่พี่พี่ดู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 พี่ดูพี่ดู อร่อยจังคงไม่มีกินนะสิดูอีกนะดูอีก อร่อยกว่านี้แน่นอน
นี่เด็กๆ
คุณแม่
แม่
นี่ลูกเอาขนมมาอวดพี่เราไม่ให้พี่กินอย่างนั้นหรอ ทำแบบนี้ไม่ดีนะลูกนะเราเป็นพี่น้องกันก็ต้องแบ่งกันกินนะลูกนะ แม่เอาเงินไปให้ซื้อก็เพื่อที่จะให้ลูกกินด้วยกันนะลูกนะต่อไปอย่าทำแบบนี้อีกนะ
ครับคุณแม่ต่อไปผมจะไม่ทำแบบนี้แล้วครับ
โอเคลูกกินด้วยกันนะ
พี่ครับกินด้วยกันไหมครับสองห่อนี่ผมให้พี่
ขอบคุณนะน้องแชมป์ ขอบคุณมากแชมป์ มาเรามาแกะกินด้วยกัน
เผ็ดจัง